เฮาก็เริ่มเลี้ยงมาเฮาก็รู้สึกว่าเฮามักหมูอยู่แล้วพอได้มาเลี้ยงอีกก็ มันมีรายได้ก็เลยเลี้ยงแบบขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะชุดแรกบ่หนูได้แม่ลูกมาผู้ใดเห็นเขาเจ้าก็ว่าหาเลี้ยงหมูหยังคนหยังสิกินหมูป่าคนบ่กินดอกเขากินหมูขาวสุสิเลี้ยงแล้วสุสิเอาไปขายไส พอเลี้ยงไปทุกมื้อนี้บ่พอขายค่ะได้ขายไปตัวละ พันห้าร้อย ค่ะตอนนั้นเอาก็เลยว่า พันห้าร้อย คูณเจ็ดเอ้า มันก็เห็นเงินเด้อล่ะมันมันก็พอเลี้ยงได้หนูก็เลยไปหาพ่อพันธุ์มาเอง บ่ต้องบ่หาพ่อพันธุ์มาเองมาเลี้ยงเองนำแม่พันธุ์เขาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็มีประมาณแม่พันธุ์สิบห้าแม่ค่ะพ่อพันธุ์สามตัวอย่างหลักๆนี่ประมาณสิบตัวค่ะต่อเดือนได้อยู่แล้วนอกจากว่าเดือนนี้สิออกสองแม่ก็สิได้แม่นี่ได้จักโตแต่ว่าพฤศจิกามาหันนี่ออกพร้อมกันเจ็ดแม่ ก็ได้ลูกหมูมาประมาณห้าสิบเกือบหกสิบโตค่ะรอบบางหันขายได้รวมที่มัดจำไว้นำก็ประมาณสี่หมื่นค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องค่ะจุไรรัตน์ชัยรัตน์เป็นเจ้าของฟาร์มหมูป่าหมอลำศรีจันทร์ค่ะฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านคอยอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เอ่อจุดเริ่มต้นของเฮาที่เฮามาเลี้ยงนะครับเพียงเลย
เริ่มแรกเนาะค่ะ ลูกเต่ามาบ้านเนาะค่ะตะกี้เห็นงานเป็นแม่ค้าพออยากเห็นลูกหลานมาบ้านเลยสิไปหาซื้อหมูมาหันสู่ลูกกินบัดนี้เพิ่นมาจมว่าหมูแพงตัวน้อยๆนึงเพิ่นเพิ่นสิเอาแพงเพิ่นก็จมเนาะค่ะก็เลยว่าสิแพงอีหยังเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิไปซื้อมาให้เลี้ยงหนูก็เลยวาจั่งซี้เนาะค่ะหนูก็ไปเลยได้มาแม่ลูกชุดหนึ่งแต่ว่าก็เลี้ยงมาจนตั้งมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ก็สิเข้าสี่ปีแล้วค่ะตั้งแต่เพิ่นอยากกินนั่นตั้งแต่มื้อนั้นฮอดสี่ปีพอบ่ทันกินหมูจักเที่ยอยู่ค่ะแต่เลี้ยงมาเริ่มแรกก็เลี้ยงว่าเฮาเฮามักนำค่ะมักเลี้ยงหมูตอนน้อยๆก็เคยเลี้ยงหมูเนาะค่ะพอเลี้ยงหมูพอพันธุ์ไว้ผสมนำบ้านเนาะค่ะเฮียนละสามร้อยเอ้ยพาหมูไปเซิ่งก่อนสิไปโรงเรียนค่ะเฮาก็เริ่มเลี้ยงมาเฮาก็รู้สึกว่าเฮามักหมูอยู่แล้วพอได้มาเลี้ยงอีกก็ มันมีรายได้ก็เลยเลี้ยงแบบขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะชุดแรกบ่หนูได้แม่ลูกมา แม่ลูกมาคอกก็บ่ทันมีเด้อยากได้แฮงไปเอาอยู่ศรีสะเกษค่ะ เอามาแม่ลูกสามโตบ่แม่พันธุ์ตัวหนึ่งโอ้ผูก็บ่มีเซิงค่ะไปขอคอกอื่นเซิงก่อนแรกๆเลยค่ะ ผู้ใดเห็นเขาเจ้าก็ว่าหาเลี้ยงหมูหยังคนหยังสิกินหมูป่าคนบ่กินดอกเขากินหมูขาวสุสิเลี้ยงแล้วสุสิเอาไปขายไส พอเลี้ยงไปทุกมื้อนี้บ่พอขายค่ะแรกๆเลยหนูเอามานี่ หนูเอามาคืนนึงนี่หนูใส่สูทไว้หลังรถท้ายรถกระบะหนูลูกก็ปล่อยเฮ็ดบาปมันคักหนูว่าว่าพ่อยามใดพ่อสิเฮ็ดคอกให้นี่เออเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นบ่มันนำไหมค่ะเพิ่นเคยเลี้ยงแล้วแต่กี้เพิ่นเลี้ยงหมูพอพันธุ์เซิงเทื่อนึงได้สามร้อยเนาะค่ะตั้งแต่สมัยหนูเป็นเด็กน้อยหนูก็เลยมันมีคอกเฟียงเก่า ก็เลยเอาเพิ่นไปใส่คอกเฟียงละหาแนวกันไว้พอให้เพิ่นได้อยู่กับลูกพอลูกเพิ่นสามตัวเนาะค่ะเขาเจ้ามาขอซื้อหนูขายไปตัวละเจ็ดร้อยตอนนั้นตัวน้อยๆนะคะเพิ่นขอซื้อหนูขายไปเจ็ดร้อยแม่มันเอ้าหมูมันเป็นอีหยังคือม้างคอกว่าซั่นอ๋อมันขึ้นหนูก็เลยไปขอฟาร์มฟาร์มอ่าอยู่ในหมู่บ้านขอเสื่องตัวผู้พอเสื่องมาคอกต่อมาเพิ่นมันออกเจ็ดตัวช่วงเทศกาลเขาเราโทรหาเอาคือได้ยินข่าวว่าเลี้ยงหมูเขาโพสต์ลงเฟซหน้าเฟซเขาเขาบ่ได้ว่าเขาสิขายไหมค่ะโพสต์ลงว่าเออน่ารักเออหมูออกลูกจังซั่นจังซี่เขาเจ้าว่าเอิ้นขายบ่สิเอามาหันจังซั่นมันออกช่วงเทศกาลพอดีได้ขายไปตัวละพันห้าค่ะตอนนั้นเอาก็เลยว่าพันห้าคูณเจ็ดเอ้ามันก็เห็นเงินเด้อล่ะมันมันก็พอเลี้ยงได้หนูก็เลยไปหาพ่อพันธุ์มาเองบ่ต้องบ่หาพ่อพันธุ์มาเองมาเลี้ยงเองนำแม่พันธุ์เขาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็มีประมาณแม่พันธุ์สิบห้าแม่ค่ะพ่อพันธุ์สามตัว
ในฟาร์มเราเลี้ยงหมูทั้งหมดจักตัวครับ
ในฟาร์มเราตอนนี้เลี้ยงหมูอยู่ประมาณห้าสิบกว่าตัวค่ะที่เป็นแม่พันธุ์แยกออกเป็นแม่พันธุ์นะคะรวมรวมทุกสายพันธุ์ก็สิอยู่ประมาณสิบห้าตัวค่ะแล้วถ้าแยกมาเป็นเลือดร้อยเลือดร้อยแม่พันธุ์เลือดร้อยมีอยู่ตัวนึงค่ะมีตัวนึงกับพ่อพันธุ์เลือดร้อยมีตัวนึงตอนนี้เพิ่นออกลูกมาเก้าตัวตอนนี้เลือดร้อยทางฟาร์มก็มีอยู่สิบเอ็ดตัวค่ะก็สิแยกมาอีกเป็นหมูป่าเผือกนะคะป่าเผือกแม่พันธุ์ก็สิมีอยู่สามตัวพ่อพันธุ์มีอยู่ตัวนึงค่ะก็หมูป่าเผือกทางฟาร์มตอนนี้ก็ลูกมันก็อีกลูกประมาณสิบตัวค่ะตอนนี้หมูหมูเผือกอ่านอกนั้นก็สิเป็นเหมยซานมีตัวนึงค่ะเป็นแม่พันธุ์แล้วก็มีแฮมเชียร์ตัวนึงเออลืมแฮมเชียร์หน่อยมีแฮมเชียร์หน่อยตัวนึงค่ะว่าสิลองเอามาเอามาใส่กับปลาแล้วก็สิมีอีกนอกนั้นก็สิเป็นหมูป่าเลือดผสมค่ะที่หลักๆที่เอาไว้เอาไว้เป็นอ่าให้เกษตรกรหรือว่าไว้ให้พ่อค้าแม่ค้าไว้ขายนำเทศกาลก็สิเป็นอ่าเลือดผสมค่ะเพิ่นไว้ตลาด
หมูแต่ละประเภทนี่มีการเน้นจุดขายกันจั่งใดครับ
ส่วนมากเลือดร้อยนี่เพิ่นสิเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะเพิ่นบ่ได้เอาไปไปเฮ็ดอาหารเนาะค่ะแต่ถ้าหมูเลือดผสมส่วนส่วนใหญ่ก็สิเป็นอาหารตามเทศกาลไว้ขายพ่อค้าแต่เผือกนี่ก็สิเดี๋ยวแต่คนมักห่าลางคนเขาเจ้าบ่มักลายป่าเขาเจ้าอยากเลี้ยงแบบออกทรงป่าแต่ว่าเป็นสีขาวสีเผือกประมาณนี้แหละค่ะถ้าหมูเหมยซานก็มันก็สิลักษณะหูตกแล้วแต่คนคนมักแต่หลักๆก็เป็นอาหารคือกันค่ะทางเหมยซานเหมยซานนี่นมมันสิหลายเต้าโอ้เฮาเลี้ยงเอาจำนวนจำนวนลูกไหมค่ะเออก็สิได้ทันขายตลาดถ้าเป็นหมูป่าเพิ่นก็สิให้บางโตเพิ่นก็สิให้ลูกน้อยแต่ถ้าเหมยซานนี่แฮ่งอายุหลายเพิ่นก็สิให้ลูกเพิ่นหาลางคอกอะเกือบยี่สิบก็มีหนูเห็นคอกอื่นน่ะแต่ของหนูบ่ทันเคยได้ดอกหนูท่าเบิ่งอยู่
หมายถึงว่าเล่น ปัจจุบันเลี้ยงทั้งหมดนี่เอาไปขายไสครับ
ปัจจุบันเลี้ยงทั้งหมดนี่เริ่มแรกเนาะค่ะเริ่มแรกก็ขายในหมู่บ้านก่อนในชุมชนเทศกาลเพิ่นเขาเจ้าก็เข้ามาขอซื้อเนาะค่ะพอเราเริ่มขยับขยายหมูหลายโตในชุมชนเรามันมันหลายโพดในในความต้องการในชุมชนเราต้องตีวงกว้างตีวงกว้างเราสิไปขายไสล่ะ Facebook ค่ะ Facebook อ่า YouTube เป็นช่องทางที่เราสร้างเพจขึ้นมาเองอ่าตลาดอยู่ในมือถือค่ะเราโพสต์เข้ากลุ่มมันก็สิมีกลุ่มหมูป่าตามจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ของประเทศไทยของเขตภาคนั้นเขตภาคนี้จั่งซี้แหมค่ะเพิ่นก็สิลูกค้าเพิ่นก็สิอยู่ในกลุ่มนั่นล่ะค่ะถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นก็นำมาค่ะ
จั่งรอบหนึ่งนี่เราสามารถผลิตหมูได้ประมาณจักตัวครับ
รอบหนึ่งผลิตหมูได้ประมาณมันอยู่ในช่วงว่าเราสิปล่อยอ่าหมูเซิงพร้อมกันบ่ถ้าเดือนนี้หนูปล่อยเนี่ยคือเหมือนเทศกาลเนี่ยหนูสิกักหมูหมูหมูอั่นแม่แม่พันธุ์ไว้บ่ทันให้เซิงกะว่าให้มันไปออกไล่ๆไล่ๆช่วงประมาณจักอ่าพฤศจิกาหรือว่าธันธันวาพฤศจิกาเพิ่นสิเพิ่นสิใหญ่ทันขายปีใหม่ค่ะช่วงนี้มันสิขายง่ายช่วงให้ได้ขายในชุมชนพร้อมแล้วก็ขายในออนไลน์พร้อมค่ะอย่างหลักๆนี่ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนเนาะค่ะตัวละเดือนนี่มันมันออกประมาณสิบตัวค่ะต่อเดือนได้อยู่แล้วนอกจากว่าเดือนนี้สิออกสองแม่ก็สิได้อ่าแม่นี่ได้จักโตแต่ว่าพฤศจิกามาหันนี่ออกพร้อมกันเจ็ดแม่ก็ได้ลูกหมูมาประมาณห้าสิบเกือบหกสิบโตค่ะรอบบางหันขายได้รวมที่มัดจำไว้นำก็สิประมาณสี่หมื่นค่ะสี่หมื่นกว่าต่อรอบถ้าเป็นต่อเดือนบ่บ่ขาดเดือนละหมื่นนอกนอกจากว่าเดือนนั้นเราสิอ่าผลิตลูกหมูได้จักโตมันบอกบ่ถือว่าแม่ใดเซิงมันเพิ่นเพิ่นสิวนกันไปไหมค่ะ
ข้อดีของการเลี้ยงหมูป่าครับ
ข้อดีของการเลี้ยงหมูทนโรคค่ะเลี้ยงหมูป่าเนาะค่ะเราบ่ต้องทำคลอดง่ายๆเลยก็คือเรามีธุระไปไสอยากไปไสเราก็บางทีหมูสิออกลูกออกมาเห็นเอาเพิ่นออกเองเราบ่ได้ทำคลอดทำหยังเนาะค่ะเพิ่นออกมาปุ๊บลากใส่ไปกินนมเองแล้วก็อ่าอาหารการกินเราก็สามารถที่สิหาได้ตามธรรมชาติเนาะค่ะผักบุ้งผักตบชวาเนาะค่ะเลี้ยงบ่ยากบ่ต้องเน้นหัวอาหารค่ะเน้นเป็นพืชผักตามที่เรามีแต่ละท้องถิ่นหรือว่าตามที่เราสะดวกก็ได้ค่ะกินง่ายๆบักแตงกวาบักแตงโมมีหยังก็ให้กินอันนั้นค่ะบักอื้อกินได้หมดค่ะต้นทุนบ่หลายแล้วก็เราก็สามารถที่สิได้อยู่บ้านเราใช้เวลาบ่โดนค่ะประมาณให้อาหารหมูแล้วอยากไปไสก็ไปจั่งมาเบิ่งเอาแต่ว่าถ้าเพิ่นช่วงเพิ่นคลอดเราก็มาถิ้มฟางให้เพิ่นก็ทำคลอดของเพิ่นเองเนาะค่ะก็สำบายก็มีเวลาได้อยู่นำลูกได้อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านเราก็อยู่เรือนอยู่กับพ่อกับแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะค่ะก็ได้มีรายได้เข้ามาในครัวเรือนได้เลี้ยงได้อยู่กับลูกค่ะ
ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อนะคะถ้าเป็นออนไลน์มี TikTok ค่ะ Facebook อ่าเพจแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะก็สิชื่อหมูป่าหมอลำศรีจันทร์ร้อยเอ็ดค่ะแต่ถ้าเป็นเบอร์โทรก็สิศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด หนึ่ง หก สี่ หกค่ะ